ตั้งใจจากพี่จากน้องเด้อ ดันให้แน่ ดันแม่ลาแน่เด้อ ดันแม่ลาแน่เด้อจ้า คุณพี่ขอบคุณน้อง ที่รับชมคลิปให้ คลิปนี้ก็มานั่งอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง กำลังจะลับขอบฟ้าพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ท้องฟ้า เล่นคลิปมาดนละพี่น้องเอ้ย เป็นปีละ AI เพิ่นก็บ่ดันคือเก่า ขอกำลัง มาหอบหญ้าซอยพ่อใหญ่ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีพี่น้อง บ่แดดบ่ฮ้อน เลยออกมาหาหญ้าซอยพ่อใหญ่ ชมภาพบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อย่าสิฟ้าวเบื่อกันเด้อ ส่ำนี้ล่ะ สิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้อง เฮ็ดคลิปสวัสดีทักทายพี่ทักทายน้องนี่ล่ะ แล้วแต่ AI เพิ่นจะเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ มัดหญ้าซอยพ่อใหญ่พี่น้อง ชมภาพบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อย่าสิฟ้าวเบื่อกันเด้อ ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณเด้อผู้ที่รับชมคลิปให้ ขอบคุณหลายๆ ก็บ่ฮู้ว่าอากาศเด้อ บรรยากาศตอน6 โมงแลงพี่น้อง มื้อนี้อากาศดี อากาศครึ้มเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศ มัดหญ้าซอยพ่อใหญ่พี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อ ขอบคุณเด้อผู้ที่รับชมคลิปให้ ขอบคุณหลายๆ ก็บ่ฮู้ว่า มื้อนี้อากาศดี อากาศครึ้มเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้อากาศดี อากาศครึ้มเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศ มัดหญ้าซอยพ่อใหญ่พี่น้อง มาให้กำลังใจพ่อใหญ่พี่น้อง หอบหญ้าซอยพ่อใหญ่ก่อนจักหอบ มื้อนี้อากาศดี อากาศครึ้มเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศใจจากพี่จากน้องเด้อ ดันให้แน่ ดันแม่ลาแน่เด้อ ดันแม่ลาแน่เด้อจ้า มาหอบหญ้าซอยพ่อใหญ่ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีพี่น้อง บ่แดดบ่ฮ้อน เลยออกมาหาหญ้าซอยพ่อใหญ่ ก้อนขี้ฟ้าพี่น้อง บ่มีท่าทีว่าฝนสิตก พระอาทิตย์ก็ ยังอีกกองหนึ่งพี่น้อง กำลังจะลับขอบฟ้าพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ท้องฟ้าอากาศเด้อ บรรยากาศตอน 6 โมงแลงพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ พาพ่อใหญ่มาเกี่ยวหญ้า ชมภาพบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อย่าสิฟ้าวเบื่อกันเด้อ ส่ำนี้ล่ะ คุณพี่ขอบคุณน้อง ที่รับชมคลิปให้ คลิปนี้ก็มานั่งอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง มาหอบหญ้าซอยพ่อใหญ่ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีพี่น้อง บ่แดดบ่ฮ้อน เลยออกมาหาหญ้าซอยพ่อใหญ่ มัดหญ้าพี่น้อง มัดบักใหญ่เลย เฮ็ดงานเบาๆ พี่น้อง มัดหญ้าซอยพ่อใหญ่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
รับฟังอยู่ในขณะนี้ครับ นะครับ จากคุณหมอครับ งานส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลหัวตะพานครับ ผมมีผู้สอนอบรมผู้สูงอายุ รับฟังของข่าวครับ จะมีการโรงพยาบาลครับที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับ ประจำวันที่ 18 สิงหาคม